絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีกับสุดใจ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Wedding ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง GG SAOUB New เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้ครับผมก็เข้าสู่ part ที่ เก้า แล้วนะครับผมอ่า ก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการอัปเดตข่าวสารตัวละครที่มีชื่อว่า Fairy World Magic User เองนะครับผมเนาะก็เป็นตัวละครที่ความสามารถคือโอเคเลยครับผมก็ใครที่ขาดตัวเวท ถ้าแสงรีฟาตัวนี้ก็น่าจะควรเก็บนะครับผมด้วยความที่ว่าน้องเป็นตัว Limited Edition นั่นเองนะผมแล้วถามว่าทางผมมาเปิดหรือยังก็บอกได้คำเดียวครับ ยังไม่ได้เปิดเลยครับ เพราะว่าจริงๆอะตอนแรกผมกะว่าอาจจะเปิดน้องรีฟาแล้ว แต่ไปมาๆครับผมวันศุกร์วันศุกร์วันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ย แม่งดันมีประกาศข่าวตู้ใหม่ ผมก็เลยแบบอ่า โอเครีฟาพี่ขอโทษนะ เพราะฉะนั้นก็รีฟาผมผมผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดตอนไหนที่แน่ผมขอพูดเลยได้เปิดแน่นอน เพราะว่าด้วยความที่ว่าตู้น้องเนี่ย มันจะอยู่ยาวจนถึงวันที่ สามสิบ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะได้เปิดไหม เพราะว่าผมมีเพชรสำรองอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างเดี๋ยวมันก็จะรี Arena Battle ใหม่แล้วใช่ไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับ part นี้เป็น part ที่ เก้า แล้วนะผมต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวละครใหม่ที่มารอบนี้ผมบอกเลยว่า เฮ้ย ผมไม่นึกว่า เจ้าตัว มันจะมาประกาศวันนี้ นะครับ แล้วประเด็นคือแบบผมได้ข่าวว่าตอนแรก movie ภาคเนี้ยตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะฉายวันที่ สิบ เดือน เก้า ใช่ไหมครับ แต่เดาแต่เขาดันถูกเลื่อน ไปวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบ แต่ตัวละครแม่งดันขายก่อน ซึ่งสำหรับตัวละครที่เราจะมาอัปเดตวันนี้ผมมีชื่อว่าคิริโตะจาก Sword Art Online Progressive Torizo of Distance นั่นเองนะครับผมอ่า เรียกได้ว่าตอนนี้คือประกาศลงขายในตู้เกมของ UB แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าทางผมคือตกใจมากที่แบบเดี๋ยวนะ คืออนิเมะมึงเลื่อนนะเพื่อน แต่มึงขายในพรุ่งนี้ <laughs> คือจริงๆอ่ะ ถ้าเอาตามความจริงของ Progressive ไอ้ภาค Torizo of Risk Night เนี่ยเดิมทีอ่ะเขาจะฉายวันที่ สิบ เดือน เก้า ใช่ไหมครับ ของญี่ปุ่น ซึ่งไทยเราอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ ตอนแรกประกาศวันที่เท่าไหร่ สิบสาม เดือน สิบ ใช่ไหมอ่ะ แล้วประเด็นคือ แม่งเหมือนมีโควิด กลับมา ก็เลยญี่ปุ่นต้องไปเลื่อนครับ เลื่อนไปวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดใครตามข่าวน่าจะรู้นะครับว่าอ่าญี่ปุ่นประกาศเลื่อนฉายนะครับ ก็สุดท้ายก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าอ่าเดี๋ยวเราจะทำการฉายวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ซึ่งส่วนซึ่งของประเทศไทย อันเนี้ย ต้องรอดูว่า จะฉายวันไหนอ่ะผมขอคาดการณ์พฤศจิกาไม่ก็ธันวาแล้วก็รอบพิเศษเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อาวุธรอบนี้จะเป็นใครซึ่งปีก่อนเป็นของอาซึนะใช่ไหมเป็นของอาซึนะซึ่งรอบนี้ผมขอภาวนาว่า ขอให้เป็นคิโตะเหอะเนาะไหนๆก็ปีก่อนมีการ อ่าแล้วมีการถือดาบคิโตะ progressive ด้วยใช่ไหมผมจำได้ว่าตอนนั้นของญี่ปุ่นมั้งเหมือนเหมือนช่วงนั้นจะเป็นช่วงรอบพิเศษใช่ป่ะของญี่ปุ่นที่แบบอ่านักพากย์คิริโตะถือดาบของตัวเองดาบตัวเลยดาบใหญ่อยู่เหมือนกันแต่ไม่ขายครับขายดาบอาซึนะ <laughs> ซึ่งก็เดี๋ยวปีนี้เรามารอดูกันเลยนะครับว่าอ่าดาบตัวรอบนี้จะเป็นใครนะครับอ่ะกลับมาที่กาชาต่อซึ่งประเด็นคือปีนี้มาแปลกตรงที่ว่าปกติอ่ะเขาปกติพวกตู้ progressive ใช่ไหมเขาต้องขายในตามวันที่เขากำหนดฉายแต่ ของ ยู บี มึงขายก่อนเลย แล้วประเด็นคือ สิ่งที่ตามมาครับเราจะได้เห็นการ spoil skill ครับท่านผู้ชมครับ แล้วประเด็นคือผมได้ยินข่าวมาว่ามันจะขายอยู่สามตัวหลักๆที่เราจะได้เห็นคืออาซึนะคิริโตะและมิโตะครับ ผมการันตีเลยว่าถ้าผู้ชมได้เห็น spoil แน่นอนคือไอ้เจ้าคิริโตะอาซึนะไม่เท่าไหร่ไอ้เชี่ยมิโตะเนี่ย ตัวใหญ่เลยเพราะอะไรรู้ไหมใน trailer น้องไม่เคยโชว์ source skill แต่ตัดภาพคิริโตะกับอาซึนะโชว์ source skill ใน trailer ประเด็นคือแบบเดี๋ยวนะมึงขายตอนนี้ได้หรอกูถามจริงคือแบบคือถ้าตัดภาพปีก่อนนะปีก่อนเขาฉาย พร้อมกันเขาลงพร้อมกันกับวันฉาย progressive ไปนะท่านผู้ชมเออซึ่งแน่นอนคือคืออันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะพอเข้าใจได้เพราะว่ามันขายหลังจากที่เอา progressive part แรกมาฉายแต่เชี่ยเนี่ย คือ หนังมึงคือหนังมึงถูกเลื่อนแต่มึงขายตู้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมครับก็ ทำได้อย่างอยู่อย่างเดียวคือทำใจครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้เล่นเกม ยู บี ก็ดีใจด้วยคุณอาจจะไม่อาจจะไม่ได้โดน spoil ของไม้ตายของคิริโตะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะตรงกับตามเมะที่เราได้เห็นไหมเอาเป็นว่าใครที่เล่น ยู บี อยู่ก็ เก็บเอาไว้คิดก่อนละกันแล้วพอหนังฉายจริงค่อยเอาไปดูอีกทีนึงนะครับว่าถ้าไม่ตายมันเหมือนหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามากลับมาที่กาชากันต่อเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการอัปเดตเจ้าคิโตะเลยครับผมเนาะอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้ขออนุญาต พูดหน่อยนะครับอันเนี้ยผมอะได้ยินข่าวหลุดจากน้องเกณฑ์ซึ่งน้องเกณฑ์เขาบอกว่าอันนี้ด้วยความที่ว่าน้องเขาอยู่กลุ่ม ยู บี เนาะเพราะเพราะว่าจริงๆกลุ่มเนี้ยบางอ่ากลุ่ม Discord อันเนี้ยบางทีเขามีการปล่อยข่าวหลุดใช่ไหมก็น้องเกณฑ์ได้ยินข่าวหลุดมาว่า ไอ้เจ้าอาซึนะและมิโตะเนี่ยก็คือจะมาด้วยทั้งสองคนก็คือก็คือก็คือเซตเนี้ยยังไงก็มาสามคนแน่นอนคือคิริโตะอาซึนะมิโตะใช่ไหมครับแต่ส่วนเรื่องธาตุเนี่ยอันนี้หลุดนะของอาซึนะจะเป็นธาตุไฟ มิโตะ จะเป็นธาตุมืดเอ้ยไอ้มิโตะจะเป็นธาตุน้ำท่านผู้ชม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อาสึนะ จะเป็นธาตุไฟ มิโตะจะเป็นธาตุน้ำ ซึ่งอันนี้ผมไม่การันตีนะเพราะว่าอันนี้เป็นข่าวหลุดแต่เรายังไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเป็นไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอของ Official จริงๆแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้ชื่อตู้ของคิโตะนะมีการใส่อักษรพิเศษด้วยคือ Movie Premium Countdown ก็คือเป็นตู้สถานะเขาดาวซึ่งผมจำปีที่แล้วไม่ได้ว่าปีที่แล้วมันเขียนโลโก้นี้หรือเปล่าแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการอัปเดตกันเลยนะครับว่าความสามารถของเจ้าคิโตะ Progressive นี่คือ มันจะมีความสามารถเก่งกาจขนาดขนาดไหนท่านผู้ชมไปก่อน อ่ะแล้วก็คำเตือนนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีการลิ้นพันกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวมาแป๊บนึงสักครู่นะครับ อ่าโอเคท่านผู้ชมก็กลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราประกาศในรอบนี้เดี๋ยวจะมีอยู่สามอย่างก็คืออ่าอะไรนะตู้คิโตะนะครับอีเวนต์แล้วก็ปิดท้ายด้วย Honor Battle ละกันนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่พูดไม่ได้ท่านผู้ชม อย่าลืมไปซื้อ season pass ที่แปดกันด้วยนะครับ เพราะว่า season pass รอบนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่มีตัวฟรีนะแต่ของแจกคือเยอะมากและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกกับผม season pass รอบนี้ถือว่าคุ้มมากที่ผมบอกว่าคุ้มเลยเพราะอะไร มันมีตั๋วการันตีสี่ดาวที่เลือกตัวละครได้ท่านผู้ชม อ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตั๋วเป็นไง นี่คือตั๋วของมันท่านผู้ชมซึ่งใน season pass จะแจกอยู่สี่ใบซึ่งเขาบอกว่าในตั๋วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่คิริโตะสี่ดาวตัวแรกยาวจนถึงพี่ธนูไฟเลยเพราะฉะนั้นใครที่ อยากได้ตัวละครของพวกนี้ตั้งแต่โตยาวพี่ธนูไฟใครอยากได้นะครับท่านผู้ชมซื้อ season pass ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนตามที่บอกครับ season pass season pass ที่เก้านี่คือแจกอยู่สี่ใบนะเสื้อแจกอยู่สองชุดคือลิสเบตกับซีดิก้าแล้วก็รูปภาพ blah blah นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยากได้ของฟรี และคุ้มท่านผู้ชมและ season pass นี้แล้วก็อย่างหนึ่ง เพชรแจกรอบนี้ แจกประมาณสามร้อยเอาง่ายๆคือ เอาง่ายๆคือ คุณซื้อแล้วคุณได้ คุณซื้อแล้วคุณได้ทุนถือแน่นอนคือเอาง่ายๆ season pass นี้ผมบอกเลยคุณไม่ขาดทุนแน่นอนเพราะเพราะอะไรรู้ไหม คือคุณซื้อมาสามร้อยคุณคุณได้คืนสามร้อยนะ เออเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ตั๋วการันตีสีดาวแบบเลือกได้ทั้งหมดสี่ใบอย่าลืมซื้อ season pass กันด้วยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดที่หลังแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้เลยซึ่งสำหรับใบนี้เราสามารถเปิดได้ถึงวันที่สามสิบพุธอ่าขอขออภัยครับสำหรับตัวนี้นะเราสามารถเปิดได้ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนเลยเพราะฉะนั้นใครที่ กำลังรอไม่ต้องรีบ แล้วก็ season pass ที่ เก้า ขายถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นใครซื้อได้ซื้อเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับ season pass เองนะผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่กาชากันเลยท่านผู้ชมไปก็ โอเคขออภัยที่ให้รอนานหน่อยครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเจ้า source skill ของเจ้าคิริโตะเลยนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะผมสำหรับคิริโตะ Progressive part สองนะครับเป็นตัวละครธรรมดาเพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับผมใครที่ชอบคิริโตะ Progressive นะครับสำหรับตู้นี้เป็นตัวละครธรรมดาเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะข้ามก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะส่วนในการเปิดกาชาก็เป็นการเปิด step up ปกติเลยนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ step เจ็ดนะครับการันตีหน้าตู้นะครับส่วนในการเปิดอันนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นการเปิดไหนผมแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นการเปิดแบบฉลองครบรอบสองปีหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ step หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอเคเป็นการเปิดแบบฉลองครบรอบสองปีเพราะฉะนั้นตู้นี้คือเปิดไป คุ้มแน่นอนนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวละครเลยครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือ art แปดสิบนะครับเอ้ย art แปดสิบถือว่าสวยมากเลยแล้วก็ art ร้อยอันนี้ก็ไม่แพ้กันสวยชิบหายเลยนะครับผมเนาะชื่อตัวละครนะครับผมเนาะ What I Want นะครับ to Protect นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับชื่อตัวละครของคิโตะตัวนี้ผมมีชื่อว่า What I Want to Protect นั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือชื่อตัวละครนั่นเองนะผมเนาะและแน่นอนนะครับเหมือนปีที่แล้วเลยครับผมเนาะเหมือนปีที่แล้วเลยคือเป็นตัวละครสายดาบเดี่ยวธาตุไฟและเป็น emote ด้วย <laughs> เหมือนปีที่แล้วไปเลยปีที่แล้วก็เป็นดาบเดี่ยวธาตุไฟ emote <laughs> รอบนี้ก็เป็นดาบเดี่ยวธาตุไฟ emote ผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้ progressive คิริโตะเนี่ยมันเป็นอะไรกับธาตุไฟไว้สัตว์ <laughs> แต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะครับก็ เอาเน้นเท่ก็พอนะครับเราไม่เน้นเรื่องธาตุละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า source skill ของเจ้าคิริโตะกันเลยนะครับว่าความสามารถมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีบพูดหน่อยนะผมเพราะว่าตอนนี้คือฟ้ามันสว่างสวัยมากเหมือนทำท่าเหมือนเหมือนจะฝนตกนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ skill break ธรรมดาเลยแล้วกันนะครับผมเนาะอันนี้คือ skill ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวนะครับอ่ะแล้วก็ลืมบอกสำหรับคิริโตะตัวนี้นะครับ progressive part ที่สองเนี่ยเป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับไม่ใช่การโจมตีแบบเวทนะอ่ะต่อต่อต่อก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวนะครับรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ต่อมาลดต้านทานกายภาพนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn แล้วก็ต่อมาจะทำการเบรกใส่ตู้นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือ skill break ธรรมดานะครับต่อมาเมื่อ skill break เข้าสู่ emote นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยด้วยดาบเดี่ยวนะครับจะดูแลเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาลดต้านทานกายภาพนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเพิ่ม field ธาตุไฟหนึ่ง gauge นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา turn ของคิริโตะจะไวขึ้นหลังจากที่เราใช้ skill break นั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือ skill ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่สอง skill ที่ skill ที่สอง สอง สองถูกแล้วแหละนะครับผมเนาะก็จะเป็นสกิล Assault นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดียวนะครับเดียวแล้วเป้าหมายเดียวนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่มี buff ต้านทานกายภาพ หรือต้านทานเวทนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเมื่อสกิล Assault เข้าสู่โหมดนะครับก็สกิลจะเหมือนกับสกิล Assault ปกติเลยแต่ว่ามีการใส่ buff เพิ่ม buff เพิ่มเติมคือ ได้ turn เร็วขึ้นนะครับหลังจากที่เราใช้สกิล Assault เวอร์ชัน Emote นั่นเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะของสกิล Assault ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะต่อมาสกิลที่ สาม ก็คือสกิล Emote นั่นเองสำหรับสกิล Emote ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากนอกจากว่าหลังจากที่กด Emote นะครับเราก็จะได้ buff field ธาตุไฟหนึ่ง gauge เองนะครับผมเนาะต่อมา Incarnate Skill นะครับก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่มี buff ต้านทานกายภาพหรือต้านทานเวทเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ field ธาตุไฟมีประมาณ สาม หรือมากกว่า สามนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา Special Skill นะครับ Incarnate Combo กับ Break Stack นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Rune นะครับลดการใช้ mana ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่จำกัด turn นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่มโจมตีอีก หกเปอร์เซ็นต์นาน สอง turn นะครับซึ่งสกิลจะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุลมนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Party Skill นะครับ Leader กับ Member เหมือนกันนะถ้าเป็น Leader นะครับก็เพิ่มโจมตีกายภาพให้แก่สมาชิกธาตุไฟแนวหน้าแนวหลังนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ Member ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับ Leader Skill เลยแต่ว่าเปลี่ยนจาก ห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วย Special Skill นั่นเองก็คือ Special Partner คืออาเซนะจังนั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือลักษณะสกิลทั้งหมดของเจ้าคิริโตะซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตจริงๆครับผมเนาะสกิลคิริโตะมันจะเน้นอันนี้ซะมากกว่าคือเน้น อะไรนะเน้น turn ซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดีตอนที่โตเข้าสู่โหมดทั้งสกิล Blade Assault เนี่ยมันจะบอกว่านะ turn ของโตจะเร็วขึ้นซึ่งซึ่งไอ้เจ้าโตตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับตัวละครที่แบบจะเน้น turn เร็วนะครับแล้วก็ความสามารถหลักๆคือเหมือนกับเจ้าน้องซีเวียก็คือจะเน้นการสร้างความเสียหายซะมากกว่าแล้วก็แน่นอน buff นี้ก็กลับมาอย่าเรียกว่าหายไปนานคือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ field ธาตุไฟครบสามหรือมากกว่าสามเรียกว่าโอ้โห buff นี้คือหายไปนานมากโดยรวมก็ความสามารถถือว่าโอเคแล้วก็สกิลเบรกมีการลดต้านทานด้วยนะครับแน่นอนใครที่ต้องการตัวเบรกนะครับผมสำหรับธาตุไฟก็ตัว progressive ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำสำหรับมือใหม่ นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่า damage ตกมันจะแรงอะไรไหมอันนี้ก็รอดูอีกทีนึงนะครับว่าเออมันจะเก่งอะไรหรือเปล่าสำหรับคิริโตะ progressive อ่ะก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการพูดถึง skill ของเจ้าคิริโตะก็แน่นอนใครที่จะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมส่วนตัวก็ผมเปิดนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าใจเรารักคิริโตะไงก็เปิดแน่นอนนั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนตู้นี้ก็มีนอก rate ด้วยแน่นอนใครที่เปิดไม่ทันก็เปิดได้นะครับเห็นไหม beta test คิริโตะ <laughs> นะครับผมเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็มีพี่ธนูไฟด้วยนั่นเองนะผมเนาะสำหรับตู้นี้นะครับก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบ เดือนเก้านะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนเก้านะครับถึงเวลาเที่ยงห้าสิบเก้านั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือระยะระยะเวลาในการขายของตู้คิริโตะนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา อีเวนต์นะครับผม สำหรับอีเวนต์รอบนี้นะครับเป็นอีเวนต์ Showdown นะครับแน่นอนอีเวนต์นี้ก็เหมือนเดิมผมไม่มี story นะก็จะเป็นอีเวนต์ที่แบบให้เราตีบอสเฉยๆแหละนะผมเป็นอีเวนต์ธรรมดาที่ไม่ใช่ ranking นะครับเหมือนเดิม Valor Pass มีประมาณ ห้าสิบเลเวลนะครับผมเนาะแล้วก็ของรางวัลหลักๆที่เขาแจกก็น่าจะเป็นป้ายชื่อคิริโตะนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคอันนี้คือป้ายชื่อคิริโตะนะนี่ หน้าตาประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเนาะ อันนี้คือ mission เพิ่มเติมนะครับผมโอเค Character Sale Ticket คูณสามหืมอ๋อแจกตั๋วทองเหรอ โอเค แน่นอนสำหรับอีเวนต์ Showdown ของคิริโตะนะครับก็จะเริ่มมาแต่วันที่ สิบ เดือนเก้านะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ สี่ เดือนสิบนะครับถึงเวลาเที่ยงห้าสิบเก้าเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือระยะระยะเวลาของเจ้าอีเวนต์เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาปิดท้ายด้วย Original Battle ครับผม มา โอเคนี่นะ Original Battle ครั้งที่ สามสิบห้า นะครับผมโอเค เพชรที่แจกเหมือนเดิมนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับผมโอเค อันนี้ของแจกนะครับ แน่นอนสำหรับ Original Battle รอบนี้ผมก็จะมาตั้งแต่วันที่ เก้า เดือนเก้านะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ เจ็ด เดือนสิบนะครับถึงเวลาเที่ยงห้าสิบเก้าเองนะครับผมเนาะก็ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตารางธาตุเลยนะครับว่าตารางธาตุมีอะไรบ้างนะครับผมเนาะนี่ ก็สำหรับตารางธาตุรอบนี้จะมีอยู่สองธาตุคือธาตุไฟและธาตุน้ำซึ่งธาตุไฟจะเริ่มมาซึ่งสำหรับธาตุไฟนะครับจะเริ่มมาแต่วันที่ เก้า เดือนเก้าเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้านะครับถึงเวลาเที่ยงห้าสิบเก้าเองนะครับผมเนาะโอเคอันนี้คือธาตุไฟ ต่อมาปิดท้ายด้วยธาตุน้ำนะครับเริ่มขายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเอ้ยไม่ใช่เริ่มขายเริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนเก้านะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่เจ็ดเดือนสิบนะครับถึงเวลาเที่ยงห้าสิบเก้าเองนะครับผมเนาะก็บางทีก็ไม่แน่เสมอไปนะการที่ผมบอกว่าข่าวหลุดว่ามิโตะอาจจะเป็นธาตุน้ำอาจจะเป็นจริงก็ได้เพราะว่าถ้าผู้ชมดูตารางธาตุดิ ธาตุต่อไป เป็นน้ำต่อจากไฟครับผู้ชมก็ ไม่แน่นะอ่ะโอเคท่านผู้ชมนั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะผมสำหรับช่วงอัปเดตข่าวสาร part ที่เก้านั่นเองนะครับผมเนาะก็หวังว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมคงจะได้รับข่าวสารใหม่จากช่องเราถ้าเกิดคลิปนี้มีการอัปเดตข่าวอัปเดตอะไรผิดพลาดก็กราบขอบขอบขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้บางจังหวะมีเสียงหายกราบขอโทษด้วย นะผมทางเราก็ทำอ่าทางเราก็พยายาม สุดความสามารถแล้วเนาะโอเคเท่านั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับไปละ See you again next time goodbye ไปละ